สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานับเลขอารบิกเลขหนึ่งถึงเลขสิบกันนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
แอปเปิ้ลหนึ่งลูก เชอรี่สองลูก กล้วยสามอัน แตงโมสี่ลูก สตรอเบอรี่ห้าลูก องุ่นหกลูก กีวีเจ็ดลูก มังคุดแปดลูก สับปะรดเก้าลูก ทุเรียนสิบลูก
เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ